นู่นนู่นเฮ้ยขึ้นใหญ่เลยสิ ตาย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 อู้สวะลัวสวะลัวอู้อู้ หวานจ้อยอีกทีเนี่ย โอ้ธรรมชาติมี ราวสะพานให้เลย โอ้อย่างงามเลยนี่ โอ้นี่อย่างงามเลยนี่หินอันนี้
ไปไหนทำไม โอ้ยไปหาเที่ยว โอ้ยเที่ยวโอ้ย
สวัสดีเด้อท่านผู้ชม พี่น้อง วันนี้จะมาดู เขาเรียกอะไรนะ วังวนนี่แปม
อืม โคกวังวน
โคกวังวน เมื่อก่อนก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้อาจจะมาเป็นสำนักสงฆ์ไปแล้ว
อืม
ก็เลยอยากกลับมาดูใหม่ครับมันเป็น รอยกัดเซาะแบบธรรมชาติ ไปดูมันจะคงสภาพเดิมไหม เราก็ทำทางด้วยเนี่ย
อืม
อ๋อเขาทำทางลงไป
เฮ้ย
เฮ้ยน้ำ เฮ้ย นะครับหินนะครับท่านผู้ชมเนี่ย
น้ำยัง
สวยๆหินเป็นหินแบบ รอยถูก กัดเซาะเนาะเป็นรูปเป็นร่างสวยงาม
โอ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ยังดีน้อง
แม้มีสะพานไม้ไผ่โอ้ แม่ น้ำ ฝนตกมาใหม่ๆ
น้องไทยเด้อ
อู้ กิจกรรมสร้างฝาย สวยสวยสวย มีกล้วยไม้ป่าได้ท่านผู้ชม กล้วยไม้ป่าอย่างงาม อ๋อ ตอนนี้เขา อาจจะเรียกเป็นเมืองลับแลก็ได้ครับเนี่ย นี่ท่านผู้ชม โขดหิน โอ้สวยสวยยังสวยเหมือนเดิมครับ เคยมาแล้วทีนึง โอ้ โอ้โอ้ โอ้กล้วยไม้อย่างงามอีกแล้วเนี่ย สวยมากเลยดูว่า ไปมีเห็ดนะเห็ดงอก แม่ มีเห็ดงอกด้า โอ้นี่ยังงามเลยนี่หินนะเนี่ย โอ้ยังงามเลย มีแต่มุมสวยๆเนาะ โอ้ ตรงนี้เย็น โอ้รอยน้ำไหล แม่ เอาอันนี้บอลใหม่ได้เนี่ย อันนี้ไม่ใช่
บนไม้จะลอยเก่า
ยังขึ้นไปได้อีกอ๋อ
ที่ว่าขึ้นบนขึ้นไปทาง
เออ โอ้รอยฝนตกเนาะน้ำไหลใหม่ๆมีไหม
มันก็มีคนเดินด้วย มี
ดินหยวบหยับหยวบหยับ
มี
แม่เนาะชุ่มชื่นดีกินตรงนี้
นง ดูเถอะ
ยังก็เขาใหญ่เนาะ ทางตันบอก ไม่ใช่ทางตัน
มันก็ว่าใช่เนี่ยเป็นทางน้ำที่ว่าไหลลงมาจากนี่
โอ้ธรรมชาติมี ราวสะพานให้เลย อ๋อน้ำปล่องว้ายอย่างงามเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ ฝนตกใหม่ๆท่านผู้ชมอู้ สาธุสาธุ อู้ อันนี้ก็มีหิน งอกหินย้อยทางบนก็มีด้วยหนุน อ๋อ อู้ อย่างงามมานี่ก่อนเจแปม เจแปม มานี่ โอ้อย่างงามเลยนี่ ท่านผู้ชม ข้าเป็นบ่องหิน น้ำไหลลงมา สวยสวย อู้ บ้านเองก็มีของสวยของงามเด้อเนี่ย อู้ข้างบนอาจจะเป็น บ่อน้ำน้อยๆนะครับโน่นข้างบน ที่นี่เวลาน้ำไหลลงมาจะอาจจะเป็นน้ำตกเนาะ อู้ถ้าได้ภาพนั้นคงจะสวยดี ทำไม
มานอน
มันเย็นเด่นอะ ไปไปไป
ไป
แม้ข้างบนก็มีหินอยู่
ฉันมาขอเยี่ยมชมสถานที่เฉยๆ
หินย้อย อู้ตรงนี้ก็สวย
ขอเยี่ยมชมสถานที่ไม่ได้มาทำไมดอก อยู่แล้วไง
แม้มุมเนี่ยก็สวย อู้
ต้นไม้เนาะ
แม่ แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนาะ
แนะนำ
แม่ดูหินก่อนนี่ ฮะ โอ้ขึ้นมาแล้ว ข้างบนอาจจะเป็นสำนักสงฆ์เลยแต่ข้างล่างโอ้โห
ดีมากเลย
สวยมาก นี่ก็เป็นพลานหินครับ กึ่งหินกึ่ง มันอาจจะ พื้นนี่ก็แข็งพอสมควรครับ โอ้สวยสวยสวย ร้านนี่จะเห็นมุมสูง โอ้บรรยากาศนะครับ คนมาหาเห็ด กลับล่ะ ได้ไหม แม่เต็มตะกร้าเปรี้ย <laughs> อันนี้เตาที่สองใช่ไหม โอ้เตาที่สอง โอ้นี่ลึกเนาะอันนี้เชิงลึกอยู่ มันเป็นดินใช่ไหมอันนี้ อ๋อเป็นดินแล้วเขาปั้น
ดินที่เขาปั้นขึ้นมา ย้ำดินให้เหนียวแล้วก็ปั้น ก่อขึ้นมา
เออเว้ยเนาะ โอ้ท่านผู้ชม
ไม่ต้องไปเลยเฮ้ยวันนี้
นี่เด้อครับนี่เห็ดมันกำลังงอกครับนี่ อู้เยอะแยะเลย พุดปลิขึ้นปลิขึ้นเลยท่านผู้ชมเอ้ยดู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  ใครไม่เคยเห็นนี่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 
ข้าใจแล้ว
โอ้ นาเฮ็ดหลายคัก กับคนละตะกาตะกาเนาะ
น้อง
แม่พุดขึ้นพุดขึ้นเลยนี่
กันนั่นดิ ที่ไปเอาตะกร้าไปเอาตะกร้าไป โอ้กู
ทำไมมากไปเดี๋ยว
จี้เลยจี้เลย
ไหน อู้ปีขึ้นปีขึ้นหรือเปล่า อู้ นั่น อ๋อมันอยู่ตามนี่ ปุ่มไม้ โอ้ท่านผู้ชมเอ้ย นี่เด้อเขาได้คนละตะกาตะกาอย่างงี้นี่เองเนาะอุ้ยนู่นปีใหญ่เลยนู่นนู่นนู่น โอ้ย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  อ๋อมันหาง่ายกินเนาะ นี่นะ โอ้ยนู่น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 เฮ้ยขึ้นใหญ่เลยสิ ตาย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  อุ้ย มากอย่างงี้เลยนี่โอ้เป็นดงเลยเลยเฮ็ด
ดูเด่นเจ้าดีลอยก็พูดตรงนั้นเลยนะ
เดี๋ยวดูปลวกนี่ ปลวก นี่นี่
เอาแล้วนะ พูดแล้วนะ
ขุดเลยขุดเลย
พูดแล้วนะ เดี๋ยวไม่ได้นะ
ยืนเฝ้าไว้ด้วย
โอ้สวดลัวสวดลัวโอ้ หวานจ้อยอีกทีเนี่ยโอ้ โอ้ ตุ่มๆทั้งนั้นเลย นี่นี่นี่เออนั่น เข็ดมาเข็ดมา นั่นละนั่นละ ปาดทีนี่ โอ้ นั่น ไม่ ตุ่มๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม
แตกอ่ะ
เยอะเยอะเยอะ
ให้กูเปลี่
แต่ว่ามันออกเรื่อยๆเนาะ
ยนใจได้